ครับผมสวัสดีทุกท่านอีกหนึ่งรอบนะครับผม ครับตอนนี้ก็มาดูการลงหลุมกันนะครับผม นี่ครับ หลุมที่เตรียมไว้นะครับ ตอนนี้รังก็ประมาณสิบกว่าโลนะครับผม นี่ครับดู
เอาหางนี่รุดแล้วนี่นี่อันนี้มัดนี่ได้เลยเอ็มเนี่ยอ่ะ
ดูตัวอ่อนครับผม ใหญ่เต็มเลยนะครับผม
เอ็ม เอ็มหาเนาะ
ทั้งหมดมีห้าชั้นครับผม ตอนนี้ก็ออกไปหนึ่งชั้นครับเหลือสามชั้นกว่าๆนะครับผมเพราะว่า
เนี่ย หาเนาะ
มันหลุดนะครับผม อันนี้ก็จะทดลองเลี้ยงดูนะครับผมรังประมาณสิบกว่าโลจะ โตไหมนะครับมันต้องแน่นอะเดี๋ยวมันจะหลุด
ต้องแน่นเอ็มต้องแน่นไอ้สู้เหอะ
เดี๋ยวซุกหลายๆตี
เดี๋ยวมันจะ มัดได้เราได้ได้
นี่ครับ สิบกว่าโลนะครับผมรังนี้นะครับ อันนี้ก็อย่าลองเลี้ยงดูครับผม นี่ครับตัวอ่อนครับผม นี่ก็ยังมีอยู่ครับผม เพราะว่า
เฮ้ย
รังมันฉีกนะครับผม
เป็นนี่นี่นี่ฮะมันนะแว่นที่มันจะรุดเนี่ย
ฮะ
อันนี้ก็ขาเลี้ยงทั้งหมดดูนะครับผม
นั่นน่ะ คือน่ะ
จะทดลองดูครับผมว่าจะใหญ่ไหมนะครับปกตินี้
เนี่ยลวดอยู่น่ะ ลวดอยู่เนี่ยฮะที่มือเนี่ย
ถ้าโตขนาดนี้เขาจะไม่เลี้ยงกันแล้วนะครับผมเพราะว่าต่อ
มันรุดแล้วนะแว่นเนี่ย
ตัวนั้นเป็นมัดอย่างนั้น
โตเต็มที่แล้วนะครับ
มันรุดแล้วมันรุดแล้ว
เอาเพ่เอาเพ่
นี่ครับ
เออเดี๋ยวใครนี่มันก็รุดไปจี้ใส่หันให้กัน
ตัวอ่อนเต็มมากเลยครับผม นี่ก็
เอาเพ่ก่อนเอาเพ่ก่อน
จะทดลองเลี้ยงดูครับผมกับ ต่อโตแล้วนะครับผมว่าจะ โตหรือว่า
เอาดีเลยเอ็ม
จะหนีนะครับผม
เออคะแนนแป้งมาให้เลย
ถ้าหนีนี่ไม่หนีแน่นอนครับผม
ได้แล้วเออ
ก็จะลองเทียบดูนะครับผมว่าจะสร้างรังต่อไหมนะครับ
เนี่ย เดี๋ยวเลยคุณต้องมาแน่นหน่อย
ตอนนี้ก็ราวๆประมาณสิบสองกิโลนะครับผมรังนี้นะครับ ครับก็เดี๋ยวก็เดือนตุลานะครับผมมา ดูการขุดกันนะครับผมกับหลุมนี้นะครับผม ตอนนี้ประมาณสิบสองกิโลนะครับ แล้วเดือนตุลามาดูกันครับผมว่า จะโตอีกเท่าไหร่นะครับผมนู่นครับนู่นยังมีอยู่นะครับผม ตัวอ่อนครับผมแยกไว้เยอะอยู่นะครับ ประมาณสองกิโลครับผมตัวอ่อนที่ออกไปนะครับ
นี่เอานี่เอานี่ จอเลยมาจอมา
ที่เดาๆนี่ตอนนี้ประมาณสิบสองกิโลนะครับผม อันนี้แบบไม่ได้ชั่งครับผมเพราะว่าตัวอ่อนเต็มมากนะครับ นี่ครับ ครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับผม กับการลงหลุมนะครับผม เจ้านี่เราก้าว่าจะสู้ไหมนะสู้ก็ ฮะ
ไหน
เจ้าเนี่ย
เออเจ๊
มันเต็มอ่ะ เอาไปมันก็ไปดีอ่ะมันเต็มเนาะ
ซุกเนี่ยก็ได้กะ อ๋อเอานี่ซุกทิ้งอยู่ซุกตรงบนนี่กะ ไอ้ซุกข้างมันเนี่ย
เอามัดเอาหิมนิ่มเลย
อีเดี๋ยวแยงออกอีกเลย มัดละไหล
นี่ก็มัดนี่ก็
นี่เอ็นเอ็น ก้มเลย เอาไงครับ
เจาะเลย กลางนี่จะมีเนี่ยเจาะกลางนี่แล้วก็อ้อมมาอินนะ
มันจะถูกใครมันกะ
กลางอ่ะจ่อแล้วเนาะ
เจาะอะไรอ่ะ
เอาแล้ว
เอานี่อ่ะ
เอาเจาะแค่นี้อ่ะ
ไหนนะ
นี่มัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มาเลย
ผมมัดก็ไอ้ตำขามันได้แล้ว
เอามือติ๊กๆนำเฮ้ย
ยิงอยู่ข้างมึงอะแม็ก
อยู่ข้างให้ได้ไอ้บุกไปอยู่กลางลุ่มมันนะ
มั่นใจ มั่นใจ
เออเออ เอาตามมึงอะแม็ก เออ เอ็นยิงอยู่กลางมึงอะ
พอเครื่องกลางดีเลย
พอแล้วพอแล้วแม็ก
ได้ลงที่ได้ลงได้ลง ฟันที่ยาใส่บ่
ยาพกกับพกเอา
มาเพื่อนมันจะจุนให้ลำก็แม็ก
ยาพกกันเอา ครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม ครับวันนี้ก็พามาดู หน้ารังต่อหลุมยักษ์กันนะครับผม ครับหลุมนี้ก็เป็นหลุมสุดท้ายครับผมที่ เอามาเลี้ยงนะครับผม นี่ครับอยู่ตรงนู้นนะครับผม รังของผึ้งนะครับ ครับเข้าไปดูกันนะครับผม ครับผม รังนี้ก็เป็นต่อที่โตแล้วนะครับผม ที่นำมาเลี้ยงนะครับผม รังก็ใหญ่ประมาณสิบสองกิโลนะครับผม แกะออก ส่วนที่หลุดครับผมออกไปประมาณสองกิโลครับ ด้านในทั้งหมดนี่ก็ประมาณ สิบกิโลครับผมตัวอ่อนนะครับ นี่ครับมีทั้งด้านนอกด้านในเลยครับผม ตอนนี้มีหลายรูครับผม ต่อทำหลายรูครับ นี่ครับ เราค่อยๆเข้าไปครับผมต่อจะตกใจนะครับผม นี่หนึ่งรูครับ อันนี้เป็นต่อใหญ่แล้วนะครับผม ต่อมาครับผม นี่ครับควนเยอะเลยนะครับผม ก็เป็นต่อโตแล้วนะครับ ครับก็พยายามไม่ให้ ต่อตื่นตกใจครับผมเดี๋ยวต่อจะดุครับผม ครับเดี๋ยวไปดูหน้ารังจริงๆกันนะครับผม นี่ครับผม รังนี้เอาวางดินนะครับผม ค่อนข้างชันเลยครับ นี่ครับ หน้ารังครับผม โอ้คิดว่าน่าจะ หลายรูครับผมต่อก็ไม่ปิดนะครับผม ตอนนี้เข้าออกประมาณ สี่จุดนะครับ ต่อเข้าออกประมาณสี่จุดครับผมเพราะว่าด้านบนปิดไม่สนิทนะครับ นี่ครับ นี่ครับผมด้านบนนะครับ พอดีรีบครับผมเพราะว่าใกล้มืดนะครับก็เลยปิดไม่สนิทครับผม อันนี้ก็ต้องปล่อยทิ้งไว้แบบนี้ครับผมให้ต่อทำเองนะครับ ตอนนี้รูเข้าออกมีประมาณสี่สี่รูครับผม ครับอันนี้หน้ารังจริงๆครับ พอดีด้านบนปิดไม่สนิทนะครับผมต่อก็เลย ทะลุออกครับผมทำรู หลายรูเลยครับ รังนี้ก็ประมาณสิบสิบกิโลนะครับผมที่เลี้ยงนะครับ มองไม่เห็นนะครับผม ขอเอาไฟฉายดูนะครับผม นี่ครับผม นี่อีกหนึ่งรูครับ นี่อีกหนึ่งรูครับผม มีหลายรูเลยครับ ครับอันนี้ก็น่ารังจริงๆครับผม นี่ครับ หน้ารังต่อหลุมยักษ์ครับ ครับผมก็ ต้องขออนุญาตถ่ายไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ครับเดี๋ยวถ่ายนานก็จะเป็นการรบกวนต่อครับผม เดี๋ยวก็ต่อจะ ดุขึ้นนะครับผมแล้วก็ไม่ค่อยสร้างรังครับผม ก็เลยต้องใช้เวลาแค่นิดเดียวนะครับผมเข้าไปดูนะครับ ถ้าอยู่นานเดี๋ยวต่อ จะแตกตื่นเลยครับผมทั้งหมดรังนะครับ ครับผมเดี๋ยวไปดู อีกหนึ่งรังกันครับผม รังนี้ก็ประมาณสองเดือนครับผมรังแรกที่เอามาเลี้ยงนะครับ ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผม ครับสวัสดีครับ